สวัสดีครับแม่พี่น้อง ที่เคารพรักครับ มื้ออื่นนี้ บุญส่งถึง ต้องไปทำหน้าที่นะครับ ในการ present นะครับ เกี่ยวกับ การแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิก สภาท้องถิ่นนะครับ ก็คือ ในโอกาสที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ เทศบาลก็จะครบวาระแล้วนะครับ ของการ ดำรงตำแหน่ง ของการดำรงตำแหน่งของทั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและก็นายกเทศมนตรีนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นี้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ เทศบาลนั้นจัดการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันนะครับ กรณี ครบวาระนะครับ สี่ ปีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรณี มีเหตุการณ์ นอกเหนือจากการครบวาระเช่น ผู้บริหารลาออก สมาชิกสภาเทศบาลลาออก อย่างนี้ก็จะจัดให้มีการเลือกตั้ง ภายใน หกสิบ วัน แต่กรณีนี้เป็นกรณีครบวาระ ทางเทศบาลจะต้องจัดให้มีการ เลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันนะครับ ซึ่ง บุญทรงถึงนะครับ ในฐานะที่เป็น ปลัดเทศบาล ก็จะทำหน้าที่เป็น ผู้อำนวยการเลือกตั้ง ประจำอปทของตนเองนะครับ ก็คือ ปลัดเทศบาลหรือว่า ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นนั้น ก็คือคนที่เป็นหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ หัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นก็คือปลัดเทศบาลนั่นเองนะครับ ก็จะ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการเลือกตั้งนะครับ สิบ วันก่อนครบวาระนะครับ โดย ตำแหน่งนี้จะมาโดยอัตโนมัติ โดยบ่ต้องมีการแต่งตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือตำแหน่งผู้อำนวยการเลือกตั้งนะครับ เป็นตำแหน่งเป็น หัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นมี อำนาจหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานนะครับ สามารถ ดำเนินจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปตาม ที่ กกตจังหวัดเพิ่นกำหนดนะครับ เพิ่นสิกกตจังหวัดเพิ่นสิกำหนดวันเลือกตั้งกำหนด ขั้นตอนต่างๆ ผู้อำนวยการเลือกตั้งก็ดำเนินการให้เป็นไปตามนั้นร่วมกับ กกตท้องถิ่นนะครับ ที่เพิ่นจะเข้ามาอยู่ในการทำงาน นำกันนะครับ มื้อนี้ ผมต้องไป present นะครับ เกี่ยวกับการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล ตำบล ที่ผมสังกัดอยู่นะครับ ต่อ คณะกรรมการแบ่งเขตการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญอยู่กกตจังหวัดนะครับ ก็เลย นอนดึกในจักหน่อยมาศึกษา เอกสารนะครับที่ น้องนิติกรเนี่ยเพิ่นซอยในเรื่องของการ แบ่งเขตเลือกตั้งนะครับ โดยการแบ่งเขตก็แบ่งไปตาม จำนวนประชากรนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็ ให้สอดคล้องกับ สภาพภูมิประเทศนะครับ ให้มีความเหมาะสมนะครับ ให้มีความ balance กัน สภาเทศบาลนะครับตำบล จะมีสทอยู่ได้สิบสองคนนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะแบ่งออกเป็นสองเขตนะครับเขตหนึ่งก็เขตสองเขตละหกคนนะครับ พอ เบิ่ง ด้านภูมิศาสตร์แล้วก็มาเบิ่งในด้านของ จำนวนประชากรนะครับคือแบ่งครึ่งบ่ให้ เหลื่อมล้ำกันนะครับให้ท่อให้ท่อกันได้เท่าใดแห่งดีนะครับให้ให้ท่อกันเลยแห่งดีนะครับจำนวนประชากร นะครับ ซึ่งการ เสนอต่อคณะกรรมการ เห็นชอบในการแบ่งเขตนี่ เพื่อนให้เทศบาลนี่เฮ็ดออกเป็นสทนี่ แบ่งเขตการเลือกตั้งของเทศบาลนี่ออกเป็น สามแบบนะครับมีแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามนะครับ ส่วนของ เทศบาลตำบลเกาะกุ้งนี่ก็อยากได้ เป็นแบบที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่งก็คือ พื้นที่ต่อเนื่องกันนะครับพื้นที่ต่อเนื่องกัน แล้วก็ คำนึงถึง ห้วยหนอง คลองบึงที่มันจะ ขวางกั้นในการเดินทางของ ประชาชนสะดวกไหมในการไปใช้สิทธิ์นะครับเบิ่งลักษณะภูมิประเทศแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เพิ่นก็อยากให้ได้พื้นที่ที่ติดต่อกันนะครับ เว้นแต่ว่าจำกัดด้วย ภูมิศาสตร์นะครับก็คือมีภูเขามีแม่น้ำมีลำธาร ประชาชนเดินไปใช้สิทธิ์ แต่บ่สะดวก นะครับให้แบ่งออกเป็นอีกเขตหนึ่งนะครับแล้วก็มาเบิ่งจำนวนประชากรบ่ให้แตกต่างกันให้ให้ balance กันได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้นั่นก็คือหลักการ ของการ แบ่งเขตการเลือกตั้งนะครับ จำนวนประชากรนี่ก็เอาตามที่กระทรวงมหาดไทยเพิ่นประกาศออกมานะครับโดยยึด จากจำนวนประชากรจริงนะครับ สองเขตกับเขตหนึ่งเขตสองก็หารครึ่งนะครับหารครึ่ง หารครึ่ง จากจำนวนประชากรจริงนะครับบ่แม่นจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับบางคนก็ นึกว่าแบ่งตามจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งบ่แม่นก็คือใส่จำนวนประชากร ทั้งหมดนะครับของเขตเทศบาลนะครับ นั่นก็คือหลักการ ของการ แบ่งเขตเลือกตั้งของเทศบาลตำบลนะครับ ในส่วนของที่บุญทรงถึงรับผิดชอบนะครับ เทศบาลตำบลโคกก่งนี่มีจำนวนประชากรอยู่ เจ็ดพันสามสิบสี่ คนนะครับ แบ่งออกเป็นสองเขตก็เอาสองหารถือเขตละ สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด คนนะครับ การคำนวณหาค่าร้อยละของผลต่างจำนวนประชากรนำเราต้องคำนวณค่าร้อยละออกไปเสนอ คณะกรรมการเห็นชอบในการแบ่งเขตของกกตจังหวัดเพื่อนำนะครับ มันจะเป็นเขตที่หนึ่งนี่ ห้าพัน สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนนี่คิดเป็นร้อยละบวก หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เขตสอง สามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ ผลต่างของจำนวนประชากรของเขตหนึ่งนี่บวก หกสิบสี่ นะครับ ผลต่างของเขตสองก็ต้องเป็นลบ หกสิบสี่บ่เพราะว่าเขตหนึ่งบวก หกสิบสี่ เขตสองก็ต้องเป็นลบ หกสิบสี่แม่นบ่ครับ แล้วก็เอา หกสิบสี่ คูณร้อยหารโดยจำนวนประชากรมันจะได้เท่ากับบวก หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ เขตที่หนึ่ง เมื่อเขตที่หนึ่งบวกเขตที่สองก็ต้องเป็นลบแม่นบ่ครับ เพราะว่าไม่มีสองเขตเท่านั้นไปจำนวนประชากรไปโผล่อยู่ทั้งเขตนั้นนะครับ มันก็ลบ หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือความแตกต่างของจำนวนประชากรคิดเป็นส่วนต่างออกมา หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะมีความ balance นะครับ มีความสมดุลนะครับ ระหว่างเขตหนึ่งกับเขตสองและจำนวนของประชากรก็ balance กันนะครับบ่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ นั่นก็คือพรุ่งนี้นะครับ บุญทรงถึงก็ต้องไป present ต่อกกตจังหวัด เพื่อให้เพิ่นเห็นชอบในการแบ่งเขต เอาเหตุผลนี่แหละไปบอกให้เพิ่นฟังนะครับ นั่นก็คือหน้าที่ในวันพรุ่งนี้ต้องเดินทางเข้าจังหวัดนะครับ เพื่อไปนำเสนอหรือว่า present นะครับ เอาแผนที่ไปให้เพิ่นเบิ่งนำนะครับ แบ่งออกเป็นครับ พื้นที่สีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ สีเหลืองเนี่ยเป็นเขตสองนะครับ สีน้ำเงินเป็นเขตหนึ่งนะครับนั่นก็คือแบ่งออกมาได้แบบนี้ครับ ของเทศบาลตำบลโคกก่งนะครับ สวยงามเลย <laughs> balance พอดีทั้งจำนวนประชากรและลักษณะภูมิภูมิประเทศนะครับ ก็คิดว่าจะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการเห็นชอบในการแบ่งเขตนะครับ เมื่ออื่นนี้นะครับที่กกตจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีเทศบาลไป นำเสนอไป present ของเทศบาลของแต่ละอปทนะครับต้องไปนำเสนอ สิบสอง แห่งนะครับ เมื่ออื่นนี่ได้คิวแรกนะครับ ก็เลยต้องเตรียมตัวดึกในจักหน่อยนะครับนั่นก็คือ เอามาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ อาจจะมีพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลตำบลได้ยินก็สิเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ว่าการแบ่งเขตของเทศบาลนี่เพิ่นใช้หลักการแนวใดเหตุผลแนวใดเนาะครับ ถ้าผู้ใดได้ยินก็สิเข้าใจและก็เป็นความรู้เดียวกันทั่วประเทศนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ แต่แบ่งบ่คือกันนะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแผนที่ไอ้ในการแบ่งเขตนะครับเนาะมันจะเป็น มีอยู่สามแบบนะที่เราต้องเฮ็ดนำเสนอนะครับที่แบบที่หนึ่งนะครับอยากได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มี แบบที่สองเป็นแบบนี้นะครับ แทรกซึมกันไปค่อมค่อมคาบเกี่ยวกันไปแบบนี้นะครับ ซึ่ง แบบนี้บ่มักปานใดนะครับ เพราะว่ามันพื้นที่มันโอบล้อมกันนะครับ มันบ่แบ่งครึ่งกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดนำเสนอกกตจังหวัดเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นต้องการให้นำเสนอเป็นสามแบบนะครับ เป็นสามแบบ อีกแบบหนึ่งนะครับนี่อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าแบบแรกนี่มันจะเป็นแบบ มีลำห้วยห้วยท่ม เป็นเส้นกันนะครับ ก็เอาลำห้วยท่มเป็นเส้นกันเลย ก็เป็นเขตหนึ่งกับเขตสองนะครับจำนวนประชากรก็แตกต่างกันตามที่ ผมได้บอกให้ฟังไปในตอนแรกนะครับ หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน แค่เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ จะมีสทจำนวนหกท่านดูแลประชาชนในเขตหนึ่งอีกหกท่านดูแลประชาชนในอีกเขตหนึ่งนะครับ ดูแลผลประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่นะครับ นั่นก็คือหลักการนะครับของการแบ่งเขตเลือกตั้งของเทศบาลนะครับ โดยยึดถือเอาจำนวนของประชากรที่กระทรวงมหาดไทยเพิ่นประกาศออกมานั่นเองเป็นหลักนะครับ แล้วก็แบ่งให้ balance กันมากที่สุดนะครับ ระหว่างลักษณะภูมิประเทศกับจำนวนประชากรครับ นั่นก็บอกให้พ่อแม่พี่น้องฟังเพื่อเป็นการประดับความรู้ไว้เนาะครับเนาะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม